นิสิตแล้วอะนิสิตก็จะต้องค้นข้อมูลใช่ไหมเพื่อจะนำเสนอนะคะ ซึ่งเนื้อหาเนื้อหาอื่นๆในการนำเสนอในอาจารย์ในภาคของนิสิตเนี่ยค่ะก็จะเป็นผู้บรรยายนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการค้นคว้าข้อมูลนะคะ ว่าเราจะเอาข้อมูลอะไรนะคะในการนำเสนอนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะคะนิสิตเนี่ยก็จะค้นจาก Google เนาะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิสิตเวลาค้นจาก Google เนี่ยค่ะนิสิตสังเกตดูว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยนะคะจะเป็นข้อมูลที่เป็นเอ่อ commercial ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ พวกข้อมูลเอ่อทางเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ข้อมูลทางวิชาการเนี่ยนะคะก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะก็เลยเอ่อไม่อยากจะแนะนำให้นิสิตเนี่ยค่ะค้นจาก Google นะคะ ถ้าเกิดอยากจะค้นจริงๆเนี่ย Google Scholar พอได้นะคะ แต่ว่า Google เนี่ยเอ่อไม่แนะนำเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเอ่อแหล่งข้อมูลนะคะทางวิชาการให้นิสิตได้รู้จักนะคะ ก็คือเป็นแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ห้องสมุดนะคะ ซึ่งแหล่งข้อมูลจากเว็บไซต์ห้องสมุดเนี่ยมันจะดีกว่า Google Scholar อย่างหนึ่งนะคะ ก็ตรงที่ในเว็บไซต์ห้องสมุดเนี่ยค่ะนะคะ สามารถค้นได้ได้หลาย ๆ แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรในห้องสมุดที่เราเรียกว่าเอ่อเว็บ โอ แพค นะคะ ก็จะเป็นรายการทรัพยากรทั้งที่เป็นรูปเล่มอยู่ในห้องสมุดนะคะ หรือแม้กระทั่ง e-book e-journal นะคะ ก็สามารถจะสืบค้นได้ผ่านเว็บไซต์ห้องสมุดนะคะ แล้วก็รวมทั้งเอ่อบทความนะคะ อันไหนที่เอ่อเรามีเราซื้อนะคะ เราซื้อมาให้บริการนะคะนิสิตก็สามารถจะดาวน์โหลดได้นะคะ ซึ่งทั้งเว็บ โอ แพค e-book e-journal เนี่ย ในเว็บ โอ แพค จะมีทรัพยากรอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ใน Google Scholar เนี่ยจะไม่มีก็คือวิทยานิพนธ์ของพี่ๆของทางสาขาของนิสิตนะคะ นิสิตสามารถจะใช้เว็บ โอ แพค นะคะสืบค้นทรัพยากรนะคะ รวมทั้งเป็นวิทยานิพนธ์เนี่ยค่ะของเอ่อของนิสิตปโทปเอกหรือว่าสารนิพนธ์ก็ได้นะคะค่ะในการเข้าใช้นะคะในการเข้าใช้เอ่อทรัพยากรต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเว็บ โอ แพค e-book e-journal เนี่ยค่ะนะคะก็จะแนะนำให้นิสิตเนี่ยค่ะนะคะเข้าใช้จากหน้าเว็บห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความแตกต่างระหว่างการค้นจากเว็บ โอ แพค นะคะเอ่อกับเว็บไซต์พวก Google นะคะพวก commercial website นี่มันต่างกันยังไงนะคะ สมมุติว่านะคะนิสิตเนี่ยจะค้นเรื่องหนึ่งสมมติเป็นเรื่องของกล้วยแล้วกันนะคะ ถ้าเราค้นจากเว็บไซต์พวก Google นะคะ นิสิตก็จะได้ข้อมูลทั่ว ๆ ไปของกล้วยใช่ไหมการปลูกกล้วยนู่นนี่นั่น หรือว่าสินค้าที่ทำจากกล้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค้นจากเว็บห้องสมุดนะคะ หรือว่าเออเออเนี่ยค่ะ ดับเบิลยู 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 เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ เราจะได้หนังสือนะคะ รูปเล่มเกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะคะ journal นะคะ บทความวารสารงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะคะ หรือว่าเป็นเอ่อ research article นะคะ ก็คือเป็นพวกงานวิจัยต่างๆ วิทยานิพนธ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องกล้วยในเชิงลึกนะคะ มากกว่าข้อมูลทั่วๆไปจากกล้วยนะคะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ค่ะนะคะ เราสามารถหาได้จากเว็บไซต์ห้องสมุดนะคะอ่ะเราลองมาดูวิธีการสืบค้นกันนะคะ ขอปิดสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าเว็บห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้นิสิตดูเนาะนะคะ อันนี้นะคะก็คือหน้าเว็บห้องสมุดนะคะ หน้าแรกอะค่ะจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปพิมพ์ใหม่เนาะนะคะนิสิตสามารถใช้เว็บห้องสมุดได้นะคะ ถ้าเกิดว่านิสิตเข้าในเครือข่ายนะคะ ก็ล็อกอินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่านิสิตใช้งานนอกเครือข่ายอะค่ะ ในหน้าแรกของเว็บห้องสมุดนะคะ จะมีตรงนี้ค่ะนะคะ Remote Access นะคะ นิสิตสามารถที่จะเข้าไปใช้นะคะ เข้าใช้งานนอกเครือข่ายได้นะคะ ก็คือคลิกที่ Remote Access นะคะ สมมติว่านิสิตใช้งานจากบ้านนะคะ แล้วก็นิสิตเนี่ยค่ะ ก็ใส่ username password ที่เป็นรหัสนนทรีนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ sign in เข้าไปนะคะ นิสิตก็จะสามารถเข้าไปสืบค้นนะคะ พวกฐานข้อมูลต่างๆนะคะ ที่ห้องสมุดบอกรับได้นะคะ หรือว่าจะค้นรายการทรัพยากรต่างๆก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าแรกของการค้นข้อมูลนะคะ นิสิตก็เข้ามาที่เว็บไซต์ห้องสมุดนะคะ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะคะ ส่วนที่พี่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือเวลานิสิตเนี่ยค้นจาก Google นะคะ Google ข้อดีของของเขาก็คือสะดวกใช่ไหมค้นมาแล้วก็ได้ข้อมูลทันทีเลยนะคะ เราก็จำลองนะคะการค้นทรัพยากรห้องสมุดให้มีคล้ายๆลักษณะของ Google นะคะ อยู่ที่ One Search นะคะ One Search ตัวนี้จะเหมือนกับ Google ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ก็คือจะสืบค้นข้อมูลนะคะที่สำนักหอสมุดม.เกษตรเนี่ยค่ะนะคะ สามารถเอ่อที่จะค้นสืบค้นได้นะคะอาจจะไม่อาจจะไม่ได้มีทุกตัวนะคะในเว็บไซต์ของห้องสมุดของเรานะคะแต่ว่ามันมีรายการพวกนี้ค่ะ ห้องสมุดเนี่ยสามารถสืบค้นได้ แล้วก็อันไหนที่เราบอกรับนะคะ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดเป็น พี ดี